และที่สำคัญไปกว่านั้นตัวนี้เล่นได้ สาม ตำแหน่ง รวมตำแหน่งหลักก็จะเป็น สี่ ตำแหน่ง อาร์ เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู แอล เอ็ม แล้วก็ แอล ดับเบิลยู ใช้โคตรคุ้ม แล้วคุณคิดดูถ้าคุณอัพเม็ดส้ม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ แล้วไปใช้ตำแหน่งไหนก็ได้เนี่ยใน สี่ ตำแหน่งเนี่ย โอ วี อาร์ ก็ลดแค่ หนึ่งถึงสอง stack ถูกปะใช้คุ้มมากนะกับคะแนน สามร้อย ตัวนี้ผมมองว่าคะแนนที่ให้แลกเนี่ยน้อยมากๆนะครับ ใช้คุ้มมากๆ สวัสดีเพื่อนนะครับ ชาวแฟน YouTube แล้วก็ชาวแฟน FC Mobile ทุกคนเลยนะครับ พอดีวันนี้นะครับนะเออกิจกรรมไอ้รางวัลชมเชยเนี่ยมันได้เข้ามาแล้วนะครับ ผมก็เลยจะมาแนะนำนะตัวกิจกรรมหรือการ์ดใหม่ของ ที โอ ที วาย นะครับที่เป็นร่างของรางวัลชมเชยก็จะมีด้วยกันทั้งหมดหลายสิบตัวเลยว่าไอ้ตัวไหนเนี่ยมันน่าแลกบ้างนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าแพ็คนี้น่าแลกเยอะมาก แล้วก็น่าจะเป็นกิจสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะใช่นะของ ที โอ ที วาย นะครับที่จะมีมาให้แลกนะครับ ส่วนคะแนนตรงเนี้ยนะครับจิ๊กซอว์พวกเนี้ยใครที่มีคะแนนเหลือแล้วไม่รู้ว่าจะแลกตัวอะไรในรางวัลชมเชยที่อัปเกรดล่าสุดในวันนี้นะครับนะวันนี้ผมจะมาแนะนำว่ามีตัวไหนน่าแลกและคุ้มมากๆนะครับ ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วย โอเคครับผมก็ตัวพวกเนี้ยนะครับมีเยอะมากนะครับที่มาในกิจเนี้ยหลายสิบตัวเลยนะครับ ตัวแรกที่ผมอยากจะแนะนำให้แลกเลยนะครับ เอาแบบว่าไล่จากถูกสุดแล้วก็ไปมากสุดนะ ก็คือดอนนารุมะนะครับ ก็คือ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสี่ ก็คือเป็นตำแหน่งโกนั่นเองนะครับ ตัวนี้นี่ stat ด้านในโหดสุดๆ ดอนนารุมะเป็นโกที่ตัวสูงนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะ ตัวนี้นะครับ โอ วี อาร์ มา หนึ่งร้อยสี่ เลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีโกผมแนะนำมากๆเลยนะ กับคะแนนเสียไปแค่ สองร้อย นี่ตัวแรกนี่โคตรจะอยากได้แต่คะแนนผมไม่มีว่ะ มาช้าเกินนะครับ ตัวนี้แนะนำเลยผมไปนั่งดูมาแล้วเฮ้ยโอเคว่ะ stat ด้านในสูงมากๆนะครับ นี่ก็คือตัวที่หนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำให้แลกถ้าใครยังไม่มีโก ตัวที่สองก็ต้องเป็น อาร์ บี นะครับนะแบ็คขวานั่นเองนะครับก็คือฟิมปงนะครับตัวนี้ฟิมปงใช้คะแนนในการแลก สามร้อย แต้มนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีตำแหน่งแบ็คขวานะฟิมปงเป็นตัวที่ยอดฮิตแล้วผมก็ใช้มาหลายเวอร์ชันเป็นตัวที่มีความเร็วสูงมากนะครับฝีเท้า หนึ่งร้อยสิบแปด นะครับพลังงาน สี่ ดาวครึ่ง ถ้า skill สาม ดาวก็ตามสไตล์เลยฟิมปงเป็นตัวที่น่าจะเล่นได้ สอง ตำแหน่งเออใช่ อาร์ เอ็ม แล้วก็แบ็คนั่นเองนะครับ แล้วก็มาดู stat ด้านในกันหน่อยนะครับ ค่าพลังด้านในนี่ การเล่นความเร็ว speed ต้น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ แล้วก็ความเร็วคงที่นะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ถือว่าเป็นตัวที่เร็วมากๆนะครับ ความแข็งแรง เก้าสิบ สำหรับตำแหน่งฟูลแบ็กหรือแบ็กนั่นเองก็โอเคแล้วนะครับ คุณสมบัติพิเศษก็จะมีเหนือชั้นอะไรก็ว่าไปนะครับ Work Rate เป็นบุกสูงตั้งรับกลางก็ตัวฟิมปงเขาก็จะเป็นตัวนี้แบบนี้ทุกตัวทุกเวอร์ชันเลยนะครับ ตัวนี้ใช้คะแนนในการแลก สามร้อย แต้มผมแนะนำนะ ถ้าใครยังไม่มีแบ็กดีๆ ฟิมปงใช้ได้เลยนะครับ โอเค ตัวต่อไปก็เป็นตัวที่ สาม ก็ต้องมีแบ็กขวาแล้วก็ต้องแบ็กซ้ายเตโอ นะครับเป็นตัวที่ต้องบอกเลยนะครับว่ายอดฮิตทุกเวอร์ชันอยู่แล้ว แล้วก็น่าแลกมากๆนะครับเตโอนะครับ โอ วี อาร์ กระโดดไปถึง หนึ่งร้อยห้า นะครับไม่ต่างจากฟิมปงเลยใช้คะแนนมากกว่าฟิมปง สามร้อย นะครับแต่ถามว่าคุ้มไหมคุ้มครับเตโอเป็นตัวที่มีความเร็วสูงมากๆนะครับดูฮะอัตราการเร่งความเร็วหรือ speed ต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แล้วก็พลังงานไม่มีหมดแน่นอน ห้า ดาว แล้วก็สำหรับสาย skill สี่ ดาว โอ้โห แบบแจ่มสุดๆเลยนะครับคุณสมบัติพิเศษหรือพลังแฝงนี่เยอะมากๆ ยิงไกลได้ทั้งๆที่เป็นแค่แบ็คนะ แล้วก็เตะลูกขวางสนามทุ่มลูกไกลนะครับมีหมดเลย แล้วก็เตโอจะเป็นตัวที่เล่นได้ สอง ตำแหน่งนะครับนั่นก็คือ แอล เอ็ม หนึ่ง ตำแหน่ง แล้วก็ตำแหน่งของตัวการ์ดก็จะเป็น แอล บี แบ็กซ้ายนั่นเองนะครับตัวนี้ถ้ามีคะแนน หกร้อย แล้วยังไม่มีแบ็กดีๆก็แนะนำเช่นกัน โอ้โห บอกเลยว่าแพ็คนี้นี่แพ็คสุดท้ายน่าแลกมากๆนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย แล้วผมว่าคะแนนใช้น้อยมากๆ ตัวนี้อาจจะเป็นตัวแรกเลยนะ ถ้าผมมีคะแนนสูงๆที่จะคิดแลกผมมองว่าคุ้มมากนะครับนะนิโควิลเลียมนะครับตัวนี้ใช้คะแนนแค่ สามร้อย แต้มเท่านั้นกับตำแหน่งปีกซ้ายนะครับดู stat ด้านในกันหน่อยนะครับโอ้โห speed ต้นนี่วิ่งไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วก็ความเร็วคงที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า พลังงาน สี่ ดาวครึ่งท่า skill สี่ ดาวเหมาะสมกับตำแหน่งปีกมากๆแล้ว แล้วก็นิโควิลเลียมร่างนี้จะดูเหมือนว่าอัตราการเลี้ยงลูกเนี่ยเพิ่มขึ้นมาสูงมากนะครับบอลติดเท้าแน่นอนแต่ยังไม่ได้ลองนะเออถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ถนัดสองเท้าตัวนี้นิโควิลเลียมนะครับความแข็งแรง เจ็ดสิบห้า ก็จะพอๆกับยาเมานะครับตัวนี้นะครับมีพลังแฝงก็คือยิงปั่นโค้ง ยิงไซก้อยเหนือชั้น แล้วก็ work rate จะเป็นบุกสูงตั้งรับกลาง และที่สำคัญไปกว่านั้นตัวนี้เล่นได้ สาม ตำแหน่ง รวมตำแหน่งหลักก็จะเป็น สี่ ตำแหน่ง อาร์ เอ็ม อาร์ ดับเบิลยู แอล เอ็ม แล้วก็ แอล ดับเบิลยู ใช้โคตรคุ้ม แล้วคุณคิดดูถ้าคุณอัพเม็ดส้ม โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยสิบ แล้วไปใช้ตำแหน่งไหนก็ได้เนี่ยใน สี่ ตำแหน่งเนี่ย โอ วี อาร์ ก็ลดแค่ หนึ่งถึงสอง stack ถูกปะใช้คุ้มมากนะกับคะแนน สามร้อย ตัวนี้ผมมองว่าคะแนนที่ให้แลกเนี่ยน้อยมากๆนะครับใช้คุ้มมากๆนะครับตัวนี้ก็แนะนำเช่นกันนะสำหรับใครยังไม่มีปีกซ้ายนะครับแล้วก็ตัวต่อไปนะครับจะเป็นตัวที่ผมเคยเล่นนะครับก็คือตัวนี้เลยซาก้านะครับตัวนี้จะเป็นตัวปีกขวาแล้วก็จะเล่นได้ สองตำแหน่งนะครับ อาร์ เอ็ม แล้วก็ปีกขวานั่นเองซาก้าจะเป็นตัวที่สภาพร่างกายเนี่ยให้มาทุกร่างก็จะไม่ค่อยสูงเท่าไหร่แต่เป็นตัวที่ผมเล่นหลายรอบแข่งนะเป็นตัวที่แข่งโป๊กเลยนะครับแล้วก็ยิงซ้ายคมเพราะว่าปีกเนี่ยถ้าซ้าย ห้า ก็โอเคแล้วนะปีกขวาซ้ายต้องห้าถ้าปีกซ้ายขวาเท้าขวาต้องห้าประมาณนั้นพลังงานสี่ดาวครึ่งแล้วก็ถ้า skill สี่ดาวตัวนี้ถ้ายังไม่มีปีกขวาก็แนะนำให้แลกเหมือนกันนะถามว่า เอ ไอ ดีไหมยังไม่เคยลองแต่ผม เล่นมาหลายรอบแล้วซาก้าเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีคนใช้แต่ผมว่าเก่งเก่งเลยนะครับแล้วก็คะแนนที่ใช้เนี่ยสามร้อยแต่ถามว่าสองตัวเนี้ยเลือกนิโควิลเลียมก่อนดีกว่าเพราะว่าเล่นได้แทนตำแหน่งซาก้าก็ได้เล่นได้สี่ตำแหน่งเลยนะนิโควิลเลียมเนี่ยซาก้าเล่นได้สองตำแหน่งแต่ถ้าคะแนนเหลือๆก็ไม่อยากให้ stat มันลดก็แลกได้นะครับใช้ได้เลยซาก้าโคตรแนะนำนะครับแต่ผมชอบนิโควิลเลียมมากเลยว่ะจริงๆนะเว้ยในในแพ็คเนี่ยคะแนนมีสี่สิบห้าเศร้าใจจัดเลยนะครับนี่ก็คือตัวที่ผมแนะนำมาผมมองว่าแลกคุ้มมากๆนะครับส่วนตัวต่อไปก็จะเป็นตัวที่ต้องใช้คะแนนสูงมากๆแล้วนะครับเออนะครับผมแนะนำตัวต่อไปก็คือใครที่อยากดัน โอ วี อาร์ ให้สูงมากๆและคะแนนเหลือมากๆนะครับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด เนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสามตัวก็คือยาเมานะครับเมสซี่แล้วก็ลูดิเกอร์นะครับถามว่าตำแหน่งกองหลังลูดิเกอร์แลกได้ไหมสำหรับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ถ้าคุณใช้เงินซื้อก็น่าจะหลายพันล้านแลกได้ครับถ้ามีคะแนนนะครับ stat ด้านในสวยสวยอยู่นะครับลูดิเกอร์จะเป็นตำแหน่งกองหลังนะครับที่ตัวสูงกลางๆนะครับแล้วก็ยิงไกลได้นะครับพลังงานนะครับพลังงานจะอยู่สี่ดาวถ้า skill สองดาวก็เหมาะสมแล้วกับตำแหน่งกองหลังแต่ที่ได้มาคือ stat ด้านในครับไม่ต่างจากมันดินี่ตัวล่างไอ้นี่เลยนะตัว ultimate เลยนะครับสำหรับสภาพด้านในนะในในไส้ในของเขานะครับลูดิเกอร์ล่างนี้นี่การตั้งอัตราการตั้งรับสูงมากๆนะครับแล้วก็ความแข็งแรงนี่กระโดดไปหนึ่งร้อยยี่สิบหกน่าจะสูงกว่ามันดินี่ล่างหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ดอีกนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ความเร็วสำหรับกองหลังยืนพื้นร้อยบวกลบนะครับก็โอเคแล้วนะครับถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ต้องมีตัวที่รับรับลึกหน่อยนะครับเพราะว่าลูดิเกอร์จะเป็นตัวที่ดันสุดนะครับดันขึ้นสูงแล้วก็ลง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 ลึกก็เป็นตัวกองหลังอะเนาะนะครับถ้าไม่มีตัวประคองหลังไม่แนะนำแต่ถ้ามีตัวที่มี work rate ตั้งรับสูงบุกกลางหรือตั้งรับสูงบุกต่ำอีกตัวหนึ่งยืนคู่กันลูดิเกอร์ใช้ได้นะครับเป็นตัวที่ใช้ได้นะแต่ถ้าเป็น work rate สูงๆทั้งสองตัวผมไม่แนะนำนะสำหรับตำแหน่งกองหลังนะครับตัวนี้ก็น่าแลกเช่นกันถ้ามีคะแนนเหลือๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวนะครับในหนึ่งร้อยเจ็ดผมก็จะแนะนำเมสซี่มากกว่ายาเมานะครับนะสำหรับผมผมชอบตำแหน่งสองตัวเนี่ยผมว่าเมสซี่ยังไงก็ศักดิ์ศรีราศีดูดีกว่านะครับเป็นตัวเล็กแต่ว่าบอกเลยว่า stat ด้านในโดยรวมเขา คือสุดอยู่แล้วนะเมสซี่ไม่ต้องถามเลยว่า stat ด้านในจะสุดไหมดูการทำประตูนะครับการยิงนะกระโดดไปหนึ่งร้อยสิบ บวกหนึ่งร้อยยี่สิบ บวกนะการส่งบอลนี่ยังกองกลางเลยนะครับความแข็งแรงตัวนี้ก็เกือบร้อยโอเคแล้วนะครับแล้วก็ติดติดเท้าแน่นอนการเลี้ยงลูกเขาโดดไปเกือบร้อยสามสิบหมดเลยอะนะพลังงานสี่ดาวครึ่งนะครับถ้า skill สี่ดาวโอเคแล้วเมสซี่ร่างนี้นะครับจะเล่นด้วยกันทั้งหมดสามตำแหน่งนะครับก็คือตำแหน่งปีกขวาแล้วก็ตำแหน่งหน้าเป้าแล้วก็ ซี เอ็ม ถือว่าคุ้มนะสำหรับเมสซี่เพราะถนัดสองเท้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็คุณสมบัติพิเศษหรือพลังแฝงไม่ต้องพูดถึงเลยเมสซี่ Playmaker ยิงไซก้อยยิงไกลยิงโค้งเอาทุกอย่าง ถ้าใครเป็นสาวกเมสซี่อยู่แล้ว ก็ต้องควรแลกนะครับ แล้วก็ work rate จะเป็นตั้งรับต่ำบุกสูงก็สไตล์เมสซี่เขาเลยนะครับ ตัวนี้ก็น่าแลกเช่นกันสำหรับ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด นะครับ ส่วน โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยหก เนี่ยก็ไม่มีตัวไหนแนะนำเลยฮาแลนด์ก็ไม่ได้ โอ พี เหมือนสมัยแรกแล้วนะครับ ผมว่าฮาแลนด์ เอาตรงตัวอื่นดูดีกว่านะครับ ส่วนตัวที่เหลือที่ไม่ได้แนะนำไปก็เพื่อนๆอยากแลกอะไรโยเคเลสเนี่ยตอนแรกผมว่าอยากให้แลกนะ แต่ว่าเนี่ยที่ไม่อยากที่ไม่ให้แลกเนี่ยเพราะว่าใช้ ห้าร้อย คะแนนนะครับ แล้วโยเคเลสในร่างนี้ก็ยังยังเป็น สาม ดาวอยู่สำหรับตำแหน่งกองหน้าผมว่ายังไงก็ต้อง สี่ ดาวอะนะครับสามดาวก็ยังตะขิดตะขวงอยู่ไปแลกตัวอื่นก่อนดีกว่า ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยนะครับถ้าคะแนนเหลือๆอยากแลกพวกมูซิล่าอะไรก็แลกได้นะครับ แต่ผมแนะนำประมาณนี้ ผมมองว่าพวกตัวพวกนี้คุ้มหมดเลยนะครับ ผมมองแล้วว่ายังไงก็คุ้ม เพื่อนๆคนไหนที่มีคะแนนแล้วไม่รู้จะแลกอะไรนะครับ ก็แนะนำตัวพวกนี้เลยเทพทั้งนั้นเลยนะครับโอเค วันนี้ก็จะเป็นแพ็คนี่ครับรางวัลชมเชยนะครับ หน้าแลกเยอะมากๆ เสียดายคะแนนเราไม่มี เพื่อนๆคนไหนมีคะแนนก็แลกเอาละกันนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ อยากให้ทำคลิปอะไร หรืออยากให้ทำอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สวัสดีครับ